คันนี้ขอเต็มๆ ขอเน้นๆ ไม่เอาหน่อมแนมราคา 899,000 บาทนะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเจมส์นะครับในช่อง YouTube Channel นะครับ Ford Exclusive Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะฮะมาดูเจ้า XLT นะครับราคา 899,000 บาทนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแต่งเต็มนะครับเนาะชุด F150 Wide Body พร้อมกับไฟ Mustang แล้วก็โรลบาร์เหล็ก Armor นะครับวันนี้เราจะมาดูเจ้าความพิเศษของคันนี้นะคันนี้ขอเต็มๆขอเน้นๆไม่เอาหน่อมแนม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับเจ้า XLT นะครับคันนี้นะครับแต่งเต็มแบบนี้นะครับ ใครที่เห็นแล้วก็ชอบใจหรือว่าเห็นแล้วก็สนใจนะครับอยากรู้รายละเอียดอยากได้ส่วนลด อยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็ให้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เพจนะครับ Ford Exclusive หรือช่อง YouTube Channel Ford Exclusive Channel นะครับหรือเบอร์ติดต่อนะครับผม 065 442 6261 นะครับเจมส์นะครับผมสามารถติดต่อได้เลยสามารถพูดคุยได้เลยนะครับอยากได้คำปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องพา เจ้าลูกรักคันโปรดคันนี้ไปส่งให้กับเจ้าของของมันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคันหน้านะครับผม